สวัสดีครับ วันนี้มาพูดเรื่อง iPhone 13 นะครับ มันมีฟังก์ชันอันใหม่นะครับ ที่เขาชูว่ามันสามารถที่จะถ่ายวีดีโอหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ก็คือเนี่ยอย่างรูปตัวอย่างของเขาที่เอามาให้ดูนะครับ เป็นวิดีโอตัวอย่างนะครับ ก็คือพี่คนนี้ครับ พอหันหน้ามาปุ๊บ หน้าก็ยังชัดอยู่ใช่ปะครับ พอหันไปทางนู้นครับด้านหลังก็จะชัดนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูแป๊บหนึ่งครับ ปุ๊บ เนี่ยครับปุ๊บตรงนี้ชัดเลยไหมครับ นี่หันมาปุ๊บตรงนั้นชัดครับ โอ้โห ก็คือมันจะทำได้เหมือนกล้องพวก mirrorless กล้องโปรตัวใหญ่ๆนะครับ ก็คือเหมือนแบบโฟกัสเข้าตรงนู้นครับ แล้วก็ตรงนี้เบลอครับ ตรงนั้นชัด ตรงนี้เบลอนะครับ แม่งเจ๋งนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาหาแอปเล่นกันก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า iPhone 13 ยังไม่มานะครับ ใครใช้ตัวอื่นอยู่อยากจะลองถ่ายวีดีโอหน้าชัดหลังเบลอนะ ผมหามาแล้ว หามาได้ประมาณ 2-3 แอปนะครับ เดี๋ยวเอาทีละแอปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ ไอตัวแรกครับ Focus Live นะครับ อันนี้ของผมใช้ iPhone นะครับ เดี๋ยวเปิดเล่นดูครับ ปึ๊บ พอเปิดมานะครับ ผมขออนุญาตใช้นายแบบจำเป็นก็คือโรนัลโดก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวเลือกกันนะครับ เนี่ย ไล่จากตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปรับแสงนะครับ ปึ๊บ ปรับรูรับแสงครับ เห็นปะ สว่างขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์นะครับ เลือกโทนได้เลยครับ จากตรงนี้ เอ้ย ผมว่าเจ๋งว่ะ เจ๋งนะครับ เจ๋งนะครับ แล้วก็อันนี้ครับ ก็ตัวเลือกของการตั้งค่านะครับ ว่าเราจะให้วิดีโอมันสัดส่วนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นเฟรมครับ เป็นเฟรม ได้ 30 เฟรมครับ อันนี้เสียงครับ โอเคครับ แล้วก็ ตรงนี้ครับจะเป็นเลนส์ที่เราสามารถใช้ได้นะครับ เราสามารถกดทีละอันนะ ปึ๊บ ปึ๊บ Portrait Mode มากล้องหน้าได้นี่หว่า โอเคครับ ตอนแรกเข้าใจว่าเล่นกล้องหน้าไม่ได้ มันใช้กล้องหน้าได้นะครับ ใช้ได้ครับ ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต กดตรงอื่นก่อนนะครับ มาตรงนี้ก่อน จุดห้า ปึ๊บ มันก็จะเด้งกลับมานะครับ กลับมากล้องหลังนะครับ เพราะว่า ต้องไปที่ตัว Portrait ตรงนี้ครับ อันเดียวเท่านั้นมันถึงจะกลับมานะครับ กลับมากล้องหน้านะครับ แต่ว่าอันอื่นก็จะเป็นกล้องหลังนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้องหลัง แต่ว่าอันนี้ผมใช้ 12 Pro นะครับ 12 Pro มันมี LiDAR สแกนนะครับ มันมี 3 เลนส์ครับ มันก็จะซูมแบบนี้ได้ แต่ว่าอันไหนที่มันใช้ Portrait Mode ไม่ได้นะครับ มันจะขึ้นบอกนะ อย่างเนี้ยเป็นสีแดงๆคือใช้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Ultra Wide เนี่ย มันจะขึ้นขีดตรงนี้คือ you ใช้โหมดนี้บ่ได้นะครับ ส่วน Tele ก็ใช้ได้นะครับ ใช้เป็นโหมดธรรมดาแล้วกันนะครับโรนัลโดนะครับทีนี้เดี๋ยวลองถ่ายดูแต่ว่าตรงนี้ครับใครใช้ 12 Pro หรือ 12 Pro Max มันก็จะสามารถใช้คำสั่งกับ LiDAR ได้นะครับ LiDAR มันก็เป็นการวัดระยะนะครับทำให้ถ่ายพวกหน้าชัดหลังเบลอดีขึ้นนะครับทีนี้ ดูตรงกลางครับตรงกลางตรงนี้เห็นไหมครับว่ามันจะประมวลผล ไอ้ที่เป็นเงาเงาเยอะๆเนี่ยก็คือเงาโรนัลโดนะครับแล้วตรงอื่นก็จะ ไม่ชัดครับมันจะมาโฟกัสตรงโรนัลโดเห็นปะไอ้เงาขาวๆเนี่ยคือสิ่งที่มันโฟกัสนะครับ โอเคตรงนี้ลองกดดูปุ๊บมันก็จะเด้งมานะครับ เราต้องถ่ายรูปก่อนนะแล้วค่อยมา edit วิดีโอนะครับอันเนี้ยคือมันต้องถ่ายก่อนครับแล้วค่อยมา edit นะครับถึงจะเอาไปใช้ได้นะครับเดี๋ยวลองถ่ายดู กดเลยนะตรงกลางปุ๊บถ่ายแล้วครับโรนัลโดครับเห็นปะ โรนัลโด วิดีโอนะขยับนิดนึง โอเคครับได้โดมาแล้วทีนี้ นะครับเราต้องไปจัดการกับมันก่อนนะครับตรงนี้ ปุ๊บ แล้วก็ไป edit ครับมันก็จะเด้งไว้เราเลือกเราก็ต้องเลือกครับปุ๊บ แตะเข้าไปโรนัลโดนะครับแล้วก็กดตรงนี้นะครับ edit นะครับ edit ปุ๊บ มาแล้วครับมันก็จะมีหน้าต่างไทม์ไลน์มาให้เราเล่นนะครับเห็นปะ มาแล้วอันนี้คือถ่ายปกติมันก็เบลอนิดนึงนะ เห็นปะเบลอนิดนึงนะแต่ว่า เราใช้โหมดวิดีโอก่อนครับ ปุ๊บ อันนี้ก็คือเลือกวิดีโอมาเพิ่มนะครับ อย่างเงี้ย เลือกวิดีโอมาเพิ่ม แตะหนึ่งทีลบครับ แตะหนึ่งทีลบ ยังลบอยู่ไหนเดี๋ยวตรงนี้ครับ remove ที่ใช้หลักๆนะครับก็จะเป็นตรงนี้ครับไอ้พวกนี้ก็เหมือนแอปตัดต่อทั่วไปนะมี add มีตัดมีลบนะครับ ถ้าเป็นเบอร์เนี่ยเราก็ใช้พวกนี้เลยครับเนี่ย รูรับแสงตรงนี้ครับกดเข้าไป เห็นไหมครับมันก็จะมีโหมดนะครับโหมดไซส์โหมดโฟกัสที่ใช้บ่อยๆโหมดไซส์แตะเข้าไปก่อนจะมีให้ปรับตรงนี้ ปรับปึ๊บเห็นปะ ปรับรูรับแสงอันเนี้ยปะ มันก็เบลอขึ้นนะ ก็เบลอขึ้นแหละ รูรับแสงมันกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับโฟกัส สามารถปรับโฟกัสได้ปะ เอาเข้าตรงไหนเข้าที่หน้าโดครับเข้าที่หน้าโดเห็นปะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อันอื่นก็เลือกได้หมดนะครับเนี่ยเลือกได้ แต่ว่าพวกนี้ล็อกครับอันนี้จะเป็นการเบลอแต่ว่าตรงนี้ล็อกหมดเลยก็ไม่ต้องใช้เลยครับ ลองเลือกดูลองเลือกดูไฮไลท์นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ อันนี้ปรับสุดแล้วครับปรับสุดแล้ว ปรับสุดแล้วนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยชัดเดี๋ยวผมลองถ่ายตัวเองแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะอันนี้ให้ดูนะครับ โอเคครับก็ปรับประมาณนี้นะแล้วก็ save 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 ทีนี้ก็เลือกครับอันนี้มันได้720ครับ กัก1080ไหว กักไว้ทำไม 30 เฟรมได้ปะ30 เฟรมนะ ลองเซฟดู ได้ปะ นี่ครับ Export ตูด รอแป๊บ ได้แล้ว เดี๋ยวไปดู เอามาแล้วครับ โรนัลโด ฟืบ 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 โอเคครับ เดี๋ยวมาดูเป็น อันนี้แล้วกันครับ ขอออกก่อน เดี๋ยวมาดูเป็นโหมด Portrait แล้วกันนะ Portrait อันนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวดูกล้องหน้าต่างกันไหมนะครับ อันนี้ผมเองนะ ทีนี้ ขออนุญาตใส่หมวก ก็คือ เห็นไหมครับว่าข้างหลังเนี่ย เบอร์ อาจจะเห็นเยอะๆหน่อย เดี๋ยวลองถ่ายดูแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวลองปรับเบอร์ครับว่าปรับได้เยอะขนาดไหน แล้วมัน เดี๋ยวนะมันเซฟผมหรือยัง Edit Video เลือกรูปผมแล้วก็ Edit ข้างบนนะครับ เฮ้ย มันเบลอให้เลยครับ เหมือนเรามาจำที่เราปรับไว้ปะ ดูตรงนี้ก็ได้ครับ เห็นแบบว่าข้างหลังผมมาเบลอจัดเลยครับ เดี๋ยวลองปรับดูนะ ลองปรับดูนะครับ วิดีโอนะครับ ได้ขออภัย มาที่ แตะหนึ่งที่คลิปก่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ พวก รูรับแสงครับ มันปรับอยู่เท่าไหร่เนี่ย โห เบลอได้อีกเห็นไหมครับ อย่างเมื่อกี้โรนัลโดมันฉากหลังมันเห็นไม่ค่อยชัดครับ โอ้นี่เบลอจัดเลยครับ เบลอจัดเลย เบลอจัดเลยครับ โฟกัส โฟกัสก็เบลอ โฟกัสสุดแล้ว โฟกัสก็เนี่ย เดี๋ยวมันจะจับให้ครับ ปรับไปเรื่อยๆครับ อันนี้จับข้างหลัง นี่จับข้างหน้าแล้ว โอเคครับ โอเคครับ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ได้อยู่ มันดีตรงที่ว่าถ่ายกล้องหน้าได้ครับ เดี๋ยวลองเซฟ 30 เฟรมเว้ย มันให้ครับ 720 30 เฟรมมันให้ครับ แต่ว่ามันไม่ให้ 1080 ครับ ไปดู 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 โอเคครับ เบลอตามต้องการครับ หลังเบลอแน่ๆครับ ดู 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 โอ้โห เบลอเกินหรือเปล่า อันนี้ปรับสุดครับ ปรับสุด โอเค ประมาณนี้แหละครับ ลองเล่นดูก่อนแล้วกันครับ รอตัว13 ครับ เราก็เล่น 12 ไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ ฝากติดตามด้วยครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ